อันนี้จะมาพูดถึงอริยสัจสี่นะคะ ความจริงอันประเสริฐ ซึ่งจะเป็นมีทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค มรรคมีองค์แปด ส่วนตัวน่าจะได้แค่นิโรธนะคะ มรรคยังไม่ได้เรียนเลย คือทุกข์ แค่ทุกข์ตัวเดียวคุณก็ <laughs> กว่าจะจัดการได้นะคะ ทุกข์ เรียนปฏิบัติธรรมส่วนตัวนะ กว่าจะเข้าใจคำนี้นะคะ 45 ปีนะ 45 ปี จัดการได้นะคะ คำว่าทุกข์ตัวเดียวเนี่ยค่ะ ได้พบพระธุดงค์เนาะ ก็เลยเข้าใจนะ ท่านสอนฟังพระธรรม พอระลึกได้แค่นั้นแหละค่ะ ทุกข์ แก้ทุกข์ตัวเดียวก็คือบริหารตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ สุขภาพ การกิน การนอน การใช้ชีวิต พยายามรักษาศีลห้า ดูแลตัวเอง ทุกอย่างค่ะ แก้ มันสามารถกันและแก้ได้ถ้าเข้าใจ กว่าจะผ่านทุกข์ 45 ปีนะคะ พอ 45 ปี เข้าใจพระธรรมแล้วก็พบพระรัตนตรัย ก็สามารถแก้ได้นะคะ ทุกข์ เห็นไหม แค่ทุกข์ตัวเดียวอะ รู้จักอริยสัจสี่ เข้าสู่กระบวนการความจริงอันประเสริฐ สิ่งที่จับต้องได้ แก้ไม่ยากค่ะ เสร็จเมื่อบริหารจัดการร่างกายใจจิต ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ โรคไม่มี โรคทางกายไม่มี โรคทางใจไม่มี แต่ส่วนตัวมันติดร่างทรง ตอนอายุ 45 นี้ยังถอนไม่ได้นะ แม้จะบริหารจัดการตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว เขายังฝังยังแฝงอยู่นะคะ ทีนี้เข้าสู่สมุทัย คือการละ ตรงนี้แหละค่ะ ผ่านไปอีกปีหนึ่งนะ ถึงละได้ แล้วก็มีครูบาอาจารย์พระท่านมาช่วยถอดถอนที่ร่างกายนะคะ หลากหลายวิธีมาก ท่านเช็คเจอก็อาบน้ำมนต์นะ ร้องกรี๊ดเสียงเปรต หลุดมาจากนรกไหนก็ไม่ทราบนะคะ วิญญาณที่เขาแฝงอยู่นะ มีจริงนะ ไม่ใช่ไม่มี ไม่ได้ว่าไม่เชื่อ เพียงแต่หลุดแล้วก็คือปล่อยให้มันหมด ไม่อยากจะไปอะไรตรงนั้น เพราะว่ามันหลุดไปหมดแล้วเนาะ บนหัวเราภาวนาตอนนี้มันก็เลยไม่มี การถอดถอนที่ร่างทุกข์ทรมานมากค่ะ จี้ตรงไหนก็เจอก็ด้วยพระท่านจี้ด้วยคาถาอาคม เจอก็ร้องนะคะ ร้องเจ็บปวด ถอดกันในอุโบสถเลยนะ ทำทุกวิถีทางค่ะ อาบน้ำมนต์ จี้ตามตัว เจาะเลือดในอุโบสถ เอาไข่ดึงด้วยคาถาอาคมอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าหลงผิดรับถึงขัน 108 นะคะ 108 ไม่ธรรมดานะ ทำไมถึงถอดถอนได้ ก็คงเพราะบุญละค่ะ บุญวาสนา คือเราทำบุญตลอดเลยนะ รู้ว่าตัวเองตกทุกข์ก็ทำบุญเลยค่ะ ทำบุญอย่างเดียวเลย วันหนึ่งก็ถึงเวลาพบพระอริยะที่ท่านเมตตาชี้ทางให้ ละ มันสำคัญตรงนี้ค่ะ ถอดถอนร่างทรงสำคัญช่วงละ สมุทัยละวาง เพราะว่าเขาหลอกจิต ถ้าเราภาวนาละไม่ได้นะ ไม่กล้าไม่แกร่งพอที่จะละ เขาจะวนเวียนนะคะ วนเวียน วนเวียน สิงจิต เราก็หลง แต่ถ้าเราแกร่งพอนะ ไม่อยากได้ ไม่อยากเป็นนะ ละได้นะคะ ช่วงที่เข้ามาสิงจิตเรา เราละ เราไม่เอา ไม่รับ ไม่เป็น เราอยากเป็นคนธรรมดา ตั้งจิตอธิษฐานเลย อยากเป็นคนธรรมดา แล้วเวลาทำบุญเราจะอธิษฐานว่า ขอขมากรรมเนาะ ต่อหน้าพระ ไปขอขมากรรมในอุโบสถที่วัดวัดหนึ่ง เป็นหน้าองค์ปฐม สมเด็จองค์ปฐมนะคะ ขอขมาลากรรม เพราะว่าเห็นแม่ชีท่านหนึ่งท่านโกนหัวแล้ว ท่านก็ยังไม่หลุด ท่านร้องไห้ ขอขมากรรมแล้วร้องไห้โฮเลยนะคะ เราก็เลยยิ่งได้สติ ยิ่งได้สติ อ๋อ บวชแล้วก็ยังไม่พ้นทุกข์ ตอนนั้นยังไม่ได้โกนผมบวช แล้วก็ได้กลับไปอีกปีหนึ่ง ได้รักษาที่ร่าง นั่นแหละค่ะ ถึงได้กลับ แล้วก็ขอขมากรรมว่า ชาตินี้ตามที่ได้เคยเอ่ยสัจจะวาจาอะไรก็ตาม ขอขมาลากรรมเนาะ ชาตินี้เกิดเป็นผู้หญิงเนาะ ไม่ขอบวชตลอดชีวิตนะคะ ขอเป็นผู้หญิงธรรมดาที่มีความสุขที่สุดในโลกนะ ทำบุญมาขอแบบนี้นะคะ แล้ววันหนึ่งมันก็หลุดจริงๆ นะ ละวางได้ ก็คือการละวางทุกรูปแบบ การละทุกรูปแบบ แต่ไม่ได้ละแบบพระนะคะ ให้ขาดทุกอย่าง เพราะเราเป็นปุถุชน เราต้องทำมาหากิน ละ เราต้องมีสติ ระลึกรู้ให้ได้ว่าคนปฏิบัติแบบไหน เราไม่ต้องไปอิงของพระ การพยายามรักษาศีลห้าเหมือนกันของคน เราไม่ได้เว้นขาดนะคะ บางอย่างเหมือนแอลกอฮอล์ บางอย่างก็เป็นยา ซึ่งมีความจำเป็น เพราะว่า สมองและระบบประสาท เลือดลมหลายอย่าง เส้นเอ็นตึงอะไรพวกนี้ค่ะ กินในระดับเป็นยากินได้ค่ะ มียาที่โบราณมันจำเป็นต้องมีแอลกอฮอล์ ซึ่งเราจะปฏิบัติแบบพระไม่ได้ แต่ให้มีสติระลึกรู้นะคะ ยาก็คือยานะ ไม่ใช่กินจนติดงอมแงมทำงานทำการ คือไม่มีสติต้องดูด้วย วิสนุกค่ะ การปฏิบัติธรรม เข้าสู่อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่สนุก แต่ส่วนตัวพอละบริหารจัดการทุกข์ได้ แล้วก็อายุ 45 บริหารจัดการทุกข์ได้ กินอิ่มนอนหลับอ่ะ อันนั้นได้แล้ว จิตไม่มีแล้ว ยังแฝงปานนั้นก็ยังมีแฝงนะคะพอวนเวียน มาอีกปีหนึ่ง ตอนนั้นปี 63 อายุ 45 ปี 64 อันนี้ถอดที่ตัวนะคะ ที่ร่าง พระหลายรูปนะคะ ท่านเมตตาช่วยถอดถอนให้หลวงปู่ แต่ตอนนี้หลวงปู่พจน์วัดห่วงจังหวัดตราดไม่อยู่แล้วนะคะ ท่านทำสร้างศาลาอาคารปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ ตอนนี้ไม่ได้กลับตราดสักพักหนึ่งแล้ว ไม่รู้ถึงไหนแล้ว หลวงปู่ท่านต้องรู้สิว่าคนเป็นเยอะ ท่านเลยทำอาคารปฏิบัติธรรมไว้รองรับ เพราะแน่นอนเราก็เห็นนะ เท่าที่เราไปที่ไหนผู้คนตกทุกข์เยอะมากค่ะ เพราะอะไร การบูชาสิ่งผิด การหลงผิด เยอะเลย ไปตรงไหนก็เห็น ซึ่งบูชาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วเวลาเราไปเราไม่ทำตามเขา มาโกรธเราอีก ไม่ไหว้ของเขาอะไรเงี้ย เอ้า ก็บอกว่าเราบูชาพระรัตนตรัย เราไม่มีของไม่มีอะไร เขาก็ไม่เชื่อนะ พอเราไม่ไหว้เหมือนเขาก็มาโกรธเรา มันใช่เหรอคนมันเป็นกันขนาดนี้เลยเหรอ เออ ป่วยไม่สบายก็ไม่ยอมรับตัวเองไม่ดีเนาะ ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นทุกข์เนาะ สิ่งที่จะต้องทำนะคะ พบจิตแพทย์ ปฏิบัติธรรม แก้ด้วยตัวเอง แล้วเมื่อนั้นเราก็จะอยู่แบบสบายอะ่ะ หัวถึงหมอนอยากหลับก็ไม่หลับก็พูดยาวๆ โทรยาวๆ ปื้อสองปื้อก็หลับแล้ว มันก็ไม่ได้ยากอะไร ส่วนตัวผ่านทุกข์ผ่านสมุทัยกันละ มาถึงนิโรธเราคิดว่าเราอยู่ในสภาวะ พ้นทุกข์นะ ดับทุกข์นะ ส่วนมรรคมีองค์แปดอันนี้ยังไม่เรียน <laughs> ยังไม่เรียน เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไปศึกษากับพระอาจารย์นะคะ มีพระอาจารย์จรัสอยู่วัดไม้รูด เราคิดว่าท่านถึงนะ ท่านเป็นหลานหลวงปู่พจน์อะ ตอนที่เราติดร่างทรงอะ พระอาจารย์ยังบอกเลย โยม ไม่มีนะ เขามีแต่แบบที่วนเวียนมาเป็นผีเป็นวิญญาณ เพราะเราถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์มีองค์นั้นองค์นี้แบบนั้นแบบนี้ แล้วพระอะไรเงี้ย พระอาจารย์ก็บอกไม่มี พระท่านก็ไปนิพพานหมด คือท่านชี้สติให้เรานั่นเองค่ะ โอ้ย ช่วงที่ถอดถอนร่างทรง มันเจ็บปวดทุกข์ทรมาน